ฉะนั้นขอพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมมือกันครับร่วมกันก็ได้
และ เอ็ม ทีวี
นะครับ
นะ
กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ให้น้ำมันเป็นของประชาชนเพราะรัฐธรรมนูญ และพิษณุโลกครับ เรามีน้ำมันดิบครับถัวเฉลี่ยแล้ววันล้านลิตรต่อวันครับ มีไว้ให้คนเหนือใช้หรือไม่ เดี๋ยวจะแสดงให้ท่านข้าราชการจังหวัดลำปางได้รู้นะครับว่าการแค่ลิตรละสิบสตางค์ครับ กันง่ายเหมือนต้มเหล้าครับ น้ำมัน ถังแตกครับไม่มีเงินต้องกู้เงินต่างชาติมาบริหารประเทศครับ ก็สักครู่นี้ผมอธิบายต่อเพิ่มเติมนะครับน้ำมันที่พี่น้องประชาชนตรวจสอบด้วยนะครับแก๊ส แอล พี จี ก็เหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าเขา
เอาให้เกียรติทุกคนวันนี้สังคมเราคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันน่าจะต้องดูแลเกื้อกูลกันอย่างมีศีลธรรมอย่างโปร่งใส ไม่หนี สิบแปด สิบเก้า บาทถ้าเราบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาลครับพี่น้องตรงนี้เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อประชาชนคนทั้งชาติจะได้มา
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน เป็นอย่างมาก เครือข่ายประชาชนชาวจังหวัดลำปางเครือข่ายพิบาลด้านลำปาง องค์กรผลักดันทรัพยากรพลังงาน ไทยเพื่อ
จนกว่าจะแก้ไขส่วนแบ่งสัมปทาน ให้เป็นธรรมต่อประเทศ และห้ามมีให้การแก้หยุดการผูกขาด ของธุรกิจแก๊สและพลังงานทั้งระบบของบริษัทปตท
ของประชาชนมีคนที่ใครก็สามารถเจาะออกมาการใช้นะครับการใช้ในหมู่บ้านก็เป็นธรรมเศรษฐกิจในภาคครัวเรือนต่างๆก็จะดีกันทั่วประเทศนะครับเพราะโดย แปลงสัมปทานนั้นหมายความว่าถ้าวันนี้เรายกเลิกการ
ต้มเหล้าใส่เครื่องต้มเหล้าก็ออกมาเป็นใช้ได้แล้วเบนซิน
มันมี
ตรงนี้เราสามารถที่จะให้เป็นวิทยาทานสำหรับทุกครัวเรือนนะครับ
ยึดเลย ก็ ต้มเองใช้เองซาอุนี่เขา
ครับจากการอุปโภคประเทศวันนี้พี่น้องครับ นะครับถังต้มนี้ก็เหมือนกับถ้าเป็นคนยุคเก่าๆเราก็ใช้ในหลักการเดียวกันครับเพียงแต่เรามีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ปลุกประชาชนให้รู้นะครับเชิญครับท่านตำรวจรัฐครับผมครับ
ครับหลักการก็ง่ายๆนะครับต่อสู้จนกระทั่งได้พรบสุราพื้นบ้านก็คือสามารถต้มเหล้าได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราผูกไว้ว่าประชาชนที่รวมตัวกันเป็นชุมชนข้อที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นครับมันง่ายเหมือนต้มเหล้าครับเราเอาน้ำมันดิบนี่นะครับสีดำๆเองนะครับไอร้อนก็จะขึ้นมาตามท่อผ่านท่อของไส้กรอกนะครับแล้วก็เข้ามาถึงหอกันจากตะวันออกกลางราคาแพงกิโลกรัมละสามสิบหกบาท นะครับไม่โกหกเรามาโดยตลอดก็จากการตรวจสอบไอของแก๊สหุงต้มแล้วก็เบนซินครับจุดไฟติดปุ๊บเลย นะครับเนี่ยนะครับกำลังไหลลงมาที่มีสีดำบ้างก็คือว่ามันเป็นน้ำมันเตา ก็ตัวนี้นี่ไปใส่เครื่องยนต์ดีเซลได้เลยนะครับไวเหล็กเนี่ยติดเลยแรงแรงกว่าเครื่องยนต์ ครับต้องแยกในห้องแหละนะครับการที่แยกถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับตอนแรกเนี่ยจะเอาน้ำมันแก๊สหุงต้มเบนซินออกมา